สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้จะมาลองทำลิปสติกด้วย อายแชโดว์กันนะคะ ไปเห็นของเพื่อนแอนมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยมีนี่ค่ะ กระปุกใส่ลิปสติกนะคะ นี่ แล้วก็มีอุปกรณ์ประดับเล็กๆน้อยๆนะคะ ดอกไม้แบบนี้นะคะ มีช้อน นี่ค่ะ มีวัสลีนนะคะ นี่ กระดาษทิชชู่นะคะ ไปกับเทียน นี่ นี่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นอายแชโดว์นะคะ palette นี้มันพังแล้วนะคะ มันตก ตกแตก นี่ อุ้ย ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเลย นี่นะคะ palette นี้มันพังแล้วก็เลยจะเอา อายแชโดว์มาทำเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเราก็เอาช้อนมาแบบนี้นะคะ
ก่อนอื่น
แล้วก็เอาวัสลีนนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็เลือกสีอายแชโดว์ที่เราต้องการนะคะ เราจะเอาสีนี้ผสมกับสีนี้นะคะ ขูดเลยนะคะ จะเอาสีนี้ใส่ไปด้วยนะคะ จะได้ออกสีนูดๆนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะมาลนไฟนะคะ เราจะมาจุดไฟก่อน ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าให้มันไหม้นะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ เทใส่รวมกันให้หมดนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ขณะที่เรารอให้ลิปสติกแห้งนะคะ เราก็จะมาตกแต่งฝานะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ติดนิดๆ จะเอาดอกไม้ติดรอบๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
It's been on my mind for a while. Gotta get this off my chest before it's too
นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
I can't let you go. Gotta let it go.
ก็เราก็รอให้ลิปสติกเราค่ะ หลังจากตกแต่งให้ดูสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ นี่ น่ารักไหมคะ แล้วก็เราจะมาดูสีนะคะว่าเราได้ทำสีอะไรกันบ้างนะคะ
นี่นะคะ
สีแรกเลยนะคะ สีแรกเป็นสี
ส้มนะคะ แบบนี้ สีที่สองเป็นออกสีแดงนะคะ นี่ สีแดงค่ะ ก็สีฟ้า นี่ค่ะ ก็สีชมพูนะคะ นี่
ส่วนสองอันนี้เป็นของของแม่นะคะ อันนี้ทำให้แม่ ทำมาจากลิปสติกสองตัวนี้นะคะ อันแรก อันแรกเป็นของ Chanel นะคะ นี่
จะให้ดูสีนะคะของ Chanel เพราะว่าแม่ใช้ลิปแล้วมันหมดแบบนี้ แล้วก็เอามาทำเป็นแบบนี้นะคะ นี่
แล้วก็สีที่สองนะคะ เป็นของลังโคมนะคะ นี่
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะมาทาให้เพื่อนๆดูนะคะ
ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทาให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเลือกสีก่อนว่าจะเอาสีอะไร เอาสีแดงกับสีชมพูแล้วกันนะคะ ข้างในเราจะทาสีแดงนะคะ นี่ข้างในนี่ ทาสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างนอกเราจะทาเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ปากดูชุ่มชื่นนะคะ เหมาะสำหรับหน้าหนาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็นำไปทำตามได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ